ครับเข้าช่วง Your Idol สำหรับวันนี้
ไม่ได้เปิดช่องเลยใช่ไหม
เปิดมาเห็นหน้าปูเป้ก็คงจะ ทราบแล้วนะครับว่าตอนนี้เราเข้าช่วง Your Idol แล้ว
ต้อนรับเข้าสู่ช่องเซอร์ที่ Channel อันนี้พี่เชอร์ออกกล้องได้ไหม
เนี่ย
วันนี้เรามาเนื่องใน เขา blocking กันอยู่ไงเขาหนูเข้าที่สิหนู
นะครับช่องของนี่พี่เชอร์
วันนี้นะคะมาซ้อม คอนเสิร์ต จบการศึกษาของคุณเฌอปรางอารีกุลนั่นเองนะคะคุณออกกล้องช่องผมได้ไหม
<laughs> นี่ถาม
นี่คนนี้เจ้าของคอนเสิร์ตประวัติไม่พักเลยอ่ะ
ออกอากาศ
BNK เป็นเจ้าของ
ขออนุญาต BNK ด้วยนะคะ
อืม
ขออนุญาต BNK ถ่ายเบื้องหลังคอนเสิร์ตหน่อยนะคะแต่ก็เดี๋ยวถ่ายแค่รุ่นหนึ่งก็ได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวให้น้องออกช่องได้ไหมคะ เจอกันพวกรุ่น3รุ่น4
นี่
ถือว่า
<laughs> ครับ
หนูตั้งใจจะมาร้องเพลง
ก็ ช่องของปูเป้นะครับช่องเซอร์ติสนะครับก็ทำคลิปนะครับเบื้องหลังนะครับคอนเสิร์ตDeparture คอนเสิร์ตจบการศึกษาของพี่เชอร์นะครับก็เข้าไปหลังเวทีแล้วก็ถ่ายทำมาให้ดูเบื้องหลังนะครับ อ้าวนี่ดูว่าเจอใครบ้างนี่ พี่เป้ก็พาไปคุยคนนู้นคนนี้ นะฮะ นี่ใครเจนนิส สำหรับแฟนๆที่ติดตามนะครับช่องเซอร์ติสอยู่นะครับแล้วก็แฟนๆที่ยังไม่เคยไปติดตามนะครับก็ไปติดตามซะนี่คุยกับพี่ออนนะครับ นี่
อาจารย์ก็คือมิโอลินั่นเอง เราสามารถน้องมิโอลิได้เลย เราเต้นไปฝั่งเดียวกันด้วย
ครับก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานแล้วก็เป็นบรรยากาศเบื้องหลังคอนเสิร์ตนะครับก็สนุกดีนะครับปูเป้ก็พาไปดูนะครับนี่ไข่มุกนะครับอ้าวแฟนๆไปตามดูกันได้ ไปตามดูกันได้ในช่องเซอร์ติสนะครับ แฟนๆที่ยังไม่เคยไปดูช่องนี้ก็ไปดูนะครับเป็นช่องที่มีปูเป้มีน้ำหนึ่งมีใครอีกอะโมบาย แล้วก็แก้วนะครับทำช่อง ยอทอด้วยกันนะครับไปติดตามดูได้ปูเป้พาไปดูเบื้องหลังนะครับ มาแล้ว
จำ sequence ได้
และอันนี้คือคลิปของ Official เลยเป็น Behind
แต่พวกเรา แต่เราเต็มที่นะคะขอบคุณทุกคนมากจริงๆวันนี้ภาพวันที่เราแบบหันกลับไปดูตอนที่แบบคนเยอะๆบนเวทีมันสวยมากจริงๆแล้วก็คิดว่าแฟนๆที่ได้ดูน่าจะดีใจกับสิ่งที่พวกเราจะทำในอีกวันสองวันนี้
the Stage
ไม่ว่าจะคอนเสิร์ต IR หรือคอนเสิร์ต Departure ที่เป็นคอนเสิร์ต BNK48 นะครับ ขอบคุณมากจริง
นี่คือเบื้องหลังคอนเสิร์ตนะครับเบื้องหลังจริงๆเลยที่ Official BNK48 ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ไปดูเบื้องหลังคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายในฐานะ member ของพี่เชอร์ นี่ <laughs> นี่คือช่วง Air Band ก็คือช่วงหนึ่งในคอนเสิร์ตนะครับที่มีการเล่นดนตรีกันแบบ Air Band <laughs> คือเครื่องดนตรีลม จริงๆคอนเสิร์ตนี้อยากดูเต็มๆนะเนี่ย
ให้รักของเราไม่สลายจากไปช่วยทำให้รักที่เคยรักฟื้นขึ้นมา
นี่
จนกว่าตะวันจะลับมาจากขอบฟ้า
อ๋อไอ้ร้องสดนะเข้าท่าเลยนะครับใครไปดูคอนเสิร์ตนี้มาบ้างนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเป็นคอนเสิร์ตที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะเท่าที่ผมดูนะครับก็เกิดจากความร่วมมือของหลายๆท่านนะครับหลายๆฝ่ายเลยที่เป็นแฟนคลับของพี่เชอด้วยแล้วก็อยากจะทำงานนี้มาให้พี่เชอได้คอนเสิร์ตที่ดีที่สุดนะครับน่าประทับใจมาก ไปติดตามดูนะครับอันนี้คลิปของ Official BNK48 เลยครับผม แล้วก็มาถึง คราวก่อนนะครับมีหลายๆท่าน พูดถึงเพลง 365 วันเครื่องบินกระดาษของ AKB48 ในเวอร์ชันที่ หลายท่านบอกว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเลยอยู่ในคอนเสิร์ตเดี่ยวของ ยามาโมโตะไซยากะหรือว่าไซยาเน่นะครับ ซึ่งเขาเอามาเล่นในสไตล์อีกแบบหนึ่งคือปกติเพลง 365 วันก็จะเป็นเพลงออกคันทรีหน่อยๆนะครับแต่ว่าไซยาเน่เนี่ยมาเล่นนี่เป็นโฟล์กร็อกนะครับลองฟังดูนิดนึง
時には雨も降って涙も溢れるけど。
เอาแค่นี้พอนะครับไปตามดูกันนี่เวอร์ชันนี้ผมว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีมากเลยคือมันได้อารมณ์ มากๆแล้วก็แตกต่างพอสมควรนะครับกับเวอร์ชันที่เราเคยฟังกันจาก AKB นะครับ เมื่อกี้มีท่าน ผู้ชมรายการนะครับบอกว่าช่วงที่ member AKB นะครับมาพูดอวยพรเนื่องในการจบการศึกษาของพี่เชอนะครับพี่เชอปรางนะครับพอมาถึงไซยาเน่นี่ก็คือพี่เชอก็ร้องไห้เลยนี่ก็เป็นโอชิแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของพี่เชอในการที่มาเป็นไอดอลแล้วก็มาทำหน้าที่รับหน้าที่กัปตันวงด้วยพี่เชอแกก็บอกว่าได้ไซยาเน่เนี่ยเป็นกำลังใจว่า ทำงานแบบนี้ที่ต้องรับผิดชอบมากแล้วต้องเจอกับ member หลายๆคน แล้วก็รับภาระที่จะต้องเป็น กัปตันวงนี่ ก็ได้ไซยาเน่ซึ่งเป็นกัปตันวง NMB48 เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ไปตามดูไซยาเน่กันนะครับแหมเวอร์ชันนี้ผมชอบมากครับมาถึงโอชิผมอีกคนหนึ่งนะครับโอชิผมใน AKB นะครับคามิโอชิก็คือ yukirin สำหรับเพลงนี้ เนื่องจากว่า เมื่อ สัปดาห์ก่อนเราพูดถึง theater โนเมกามิซึ่งเป็น stage ใน theater ของทีม B ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทีม B โดยเฉพาะนะครับโดยมี yukirin ตอนนั้นก็เป็นกัปตันทีม B เลยนะครับแล้วก็เพลงใน theater โนเมกามินี้ก็จะเป็นเพลงที่เขาเขียนขึ้นมาโดย อ้างอิงจาก character ของ สมาชิกทีม B นะครับซึ่งเป็นทีมที่ 3 ของ AKB ในตอนนั้นเลยนะครับก็เป็น stage ใน theater ที่ผมชอบมากที่สุด stage 1ของ AKB48 นะครับ ใน stage theater โนเมกามิก็จะมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงช้าซึ่ง เป็นเพลงที่ผมเคยบอกว่าเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดเพลงหนึ่งของ AKB ก็คือเพลงนี้ครับ
オレンジ色の三日月が。
ให้ฟังแค่นี้พอก็คือเพลงโยกาเซโนชิวาซานะครับหรือเพลงพระจันทร์เสี้ยวนะครับซึ่งเป็นเพลงที่เขาเขียนมาให้ yukirin ร้องเลยโอชิผมเองนี่สำหรับเวอร์ชันนี้ นะครับเป็นเวอร์ชันในคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับของ yukirin ตอน หลายปีก่อนนะฮะตอนนั้นแกยังเด็กๆอยู่เหมือนกัน <laughs> เอามาให้ดูเพราะว่า เป็นการรำลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนี้หลังจากที่โอชิผมได้ประกาศ grad ไปแล้วเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ถือว่าเป็นเพลง signature เป็นเพลงประจำตัวของแกเลยเพราะเขาก็เขียนมาให้แกร้องเลยนะครับแล้วก็คนอื่นร้องก็ไม่มีใครที่จะได้อารมณ์นี้ <laughs> เท่า พี่ yukirin นะครับอ้าวเราดูคลิปต่อไปเลยนี่ ที่เอาเพลงพระจันทร์เสี้ยวมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าในคอนเสิร์ต MX Matsuri เมื่อ ประมาณเดือนก่อนนี้เองนะครับ นะคอนเสิร์ตนี้เขาก็จะมี3วันนะครับแล้วก็วันที่2เนี่ยก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่มันเป็นโชว์พิเศษหน่อยก็คือเป็น AKB Request Hour ใช่แล้วเมื่อกี้ผมนึกชื่อ Request Hour ไม่ออกถูกต้อง Request Hour นั่นแหละเป็นคอนเสิร์ตที่รวมเพลงจากการโหวตของแฟนๆนะครับโดยคราวนี้ก็จะเป็นการโหวตว่าเพลงใน theater เพลงไหนที่แฟนๆเนี่ยชอบกันมากที่สุดนะครับ30อันดับและผลการโหวตก็คือเพลงนี้เพลง พระจันทร์เสี้ยวนะครับโยกาเซโน ชิวาสะ ซึ่งก็เป็นเพลงของ yukirin นั่นเองนะครับได้อันดับหนึ่งเลยในคอนเสิร์ตนี้ก็เลยออกมาโชว์นี่ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเดียวกันกับที่ <laughs> yukirin ประกาศจบการศึกษานั่นเองครับผม ก็เป็นการจบการศึกษาที่ แฟนๆก็คงจะ ถูกใจแล้วก็ช่วยกันโหวตให้เพื่อให้yukirin เนี่ยได้อันดับที่1นะครับสำหรับอันดับการโหวตครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอดูนะครับว่าคอนเสิร์ตจบการศึกษาของyukirinจะเป็นอย่างไรนะครับในประมาณอีก 5-6 เดือนข้างหน้านะครับระหว่างนี้ก็คงจะมี งานของyukirinกับ AKB ให้ดูกันเยอะเลยแหละโดยเฉพาะเวลาไปออกทีวีนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เข้ามาสู่โหมด GE นะครับการเลือกตั้งครั้งที่ 4 ของ BNK แล้วก็ CGM ด้วยนะครับ นี่คือน้องปาเอญ่าก็มาพูดกับแฟนๆนะครับพูดถึงว่า
คนฝากด้วยนะคะ GE หนูเห็นพี่ฮูพูดเรื่อง แบบ GE มันสำคัญสักอย่างใช่ไหม คือหนูก็มีประสบการณ์ที่เจ็บปวดเหมือนกัน <laughs> กับ GE อ่ะ คือ นั่นแหละ อย่างที่บอกคือครั้งนี้หนูค่อนข้างที่จะคาดหวังในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนน่าจะรู้ว่าหนูก็เป็น center เพลงซิงที่ 11 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตำแหน่งหนูก็คือตัว B ในเพลงไซโยนาระครอแล้วก็ปล่อยเพลงไซโยนาระครอออกมาได้แป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆ แบบยังไม่ทันออกโรดโชว์เลย แต่ว่าก็ประกาศผลรางวัลแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็มันเห็นได้ชัดเลยว่าพอแบบผลประกาศออกมา เขาก็อิงจากอันดับ GE ซึ่งเขาไม่ได้อิงจากเลขตำแหน่งในเพลงไซโยนาระครอแล้วอะไรอย่างนี้ ใช่
เวลาที่ member เขา ได้เป็น center เนี่ยก็จะมีความรู้สึกคาดหวังนะครับว่าจะได้รับการสนับสนุนแต่ว่าปรากฏว่า เวลาที่ไปออกโชว์แล้วเนี่ย ผลการเลือกตั้งใน GE เนี่ยจะมีผลมากกว่าในการคัดเลือกในการถูกเลือกนะครับเพราะฉะนั้น น้องปายย่าก็มา บอกแฟนคลับว่านี่แหละแกเจออย่างนี้มานะครับก็ช่วยกันครับแฟนๆปายย่าไปช่วยกันโหวตนะครับก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ตำแหน่งสูงนะครับใน GE ครั้งนี้ครับ <laughs> อันนี้มาแนวแปลกนะครับ
สี่ตัวมันจะครบ octet กันใช่ปะเพราะมันก็จะเป็น
น้องเฟรมครับโอชีผมเอง
เนี่ย เพราะฉะนั้น
นะครับ
คาร์บอน
จะสอบวิชาเคมีก็เลยไปให้อาจารย์ป๊อปก็คือป๊อปเปอร์นะครับพี่ป๊อปเปอร์ช่วยติวเคมี
เพราะฉะนั้น เพนเทนใช่ปะ มีคาร์บอน สองสามสี่ห้าห้าตัวห้าคือ penta penta คือห้าใช่ สมมุติว่าอันนี้มีสี่ตัวก็จะเป็นบิวเทน เออเพราะว่ามีสี่ตัวก็ตามนี้เลยเนี่ย
เข้าใจง่ายมากเลยค่ะ เคมีออฟเนาะ
ก็สนุกดีนะครับ คือสมาชิกของ BNK48 รุ่น 3 แล้วก็รุ่น 4 เนี่ยยังอยู่ชั้นมัธยมกันเยอะมากเลยนะครับ รวมทั้งน้องเฟรมด้วยนะครับ แล้วก็น้องเฟรมก็มาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่อาจารย์ป๊อปได้ติวให้แล้วผล การสอบเป็นยังไง <laughs> ไปตามดูกันนะครับ สนุกดี เอาวีจี้นะครับ
ไปทำกันบ้านไม่เอาเดี๋ยวทุกคนเห็นว่าหนูอะโง่ขนาดไหน ไม่เอาหรอกไม่เห็นหรอกสนิทกันแล้วหรอ สนิทกันแล้วเราจะได้มาเห็นความโง่ของกันแล้วกันเนี่ย
เอาอันนี้ยังไม่สนิทเหรอ
อ้าวแฟนๆไป ดูจีจี้ได้บางทีก็จะอื่นๆไปหน่อยว่าดูว่าเขากำลังเล่นมุกอะไรนะฮะ
ไม่ว่างูฉัน
<laughs> เอาไปต่อจากช่องเซอร์ติสอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ ปูเป้พาไปดูเบื้องหลัง
ไปไหน
แฟนมีตของน้ำหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งเกิดขึ้น เร็วๆนี้เองนะครับ
ค่ะ
unit เพลงช่วงนี้
นี่
ชื่อ unit อะไร วันนี้เราจะมาอัดเพลงช่วงนี้เราจะเป็นแบบ คนเท่
ใช่ อันเนี้ยคอนเทนต์มาอัดเพลงไปไหน
ไปขึ้นแฟนมีตดิฉันในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้
ชื่อแฟนมีตว่า
Shining น้ำหนึ่งมิลีน Birthday and Showcase ค่ะ
นี่
Shining น้ำหนึ่งมิลินนะ and Showcase นะครับแฟนๆ ตามไปดูได้ที่ช่องเซอร์ติสนะครับ